รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้าน หมู่ยกสยาม
พูดถึงวัดสะพานสูงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัดที่พี่น้องชาวนนทบุรียึดถือในจิตใจมายาวนาน
คนที่รู้จักวัดสะพานสูงเนี่ยก็คือศรัทธาในหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็มีความศรัทธาในตะกรุด
อืม
ตะกรุดแล้วก็พระปิดตาซึ่งราคาหลักนิ้วขึ้นเป็นสิบล้านแล้ว
โอ้ มาถึงจุดนี้ยังไงก็ต้องมา
ก็ปิดทองหลวงปู่ส่วนมากคนที่มาก็จะขอเรื่องสุขภาพนะ
เรื่องหน้าที่การงานได้ไหมครับ
หน้าที่การงานสำคัญที่สุดเลย
ทั้งองค์พระประธานแล้วก็พระพุทธรูปองค์อื่นในวิหารแห่งนี้เก่าแก่มากๆใช่ไหมคะ
เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมาสวดมนต์คาถามาไหว้พระแล้วก็มาดึงช้างนี่แหละ
อ่า
ถ้าสำเร็จครั้งแรกขอให้ยกขึ้นขอยกอีกครั้งหนึ่งถ้าสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
สวัสดีค่ะพบกันในรายการคุยยกบ้านหมู่ยกสยาม
สวัสดีครับ คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมีค่ะ
อ่าวันนี้อากาศดีด
อากาศดีไหมพี่ก๊อฟวันนี้ที่พาพี่ก๊อฟมาต่างจังหวัดจ้ะ
ี เออ อุ้ยเหรอ
อ้าวก็เนี่ยแหละนนทบุรีก็ไม่ใช่กรุงเทพละ
โถนี่ยังรู้สึกเหมือนกรุงเทพอยู่เลยนะ
เออ ไม่แต่พี่ก๊อฟดูดิบรรยากาศแบบเนี่ยริมคลองแบบโอ้ยดูแล้วแบบ
ชิลเนาะ
มันสบายมากอ่ะแล้วก็ชื่อวัดที่เราจะพาคุณผู้ชมมานี่นะคะ
เออเออเออ เออเออ
อยู่ด้านหลังพี่ก๊อฟนี่แหละ อ่าใช่ลองดูเนี่ยวัดอะไรเอ่ย
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เออวัด วัดสะพาน
อีกนิดนึงได้ไหมวัดสะพานอีกนิดนึงได้ไหมลองดูสิสะพานมันเป็นยังไงมันเป็นสะพานที่ไม่เตี้ยเออ
โหง่ายแล้วถ้างั้น
เออ
วัดสะพานสวยสะพานสวย
พี่ก๊อฟ
ฮะ
วัดสะพานสวยวัดที่ไม่เตี้ยคือวัดสะพานสวยอะไรวัดสะพานสูง
เอาก็สวยไงก็สวยไม่เตี้ยไง
เตี้ยแล้วไม่สวยตรงไหนพูดอย่างนี้มีเรื่องกันเลยดีกว่าไม่สวยตรงไหนมันคนละเรื่องป่ะเตี้ยก็เตี้ยสวยก็ส่วนสวย
ทิปอือออกทีวีอยู่
พี่ก๊อฟคุณผู้ชมค่ะเอางี้นะ
อารมณ์ขึ้นง่าย อะไรวะ
เตี้ยไม่เตี้ยแน่จริงถอดรองเท้าเลยที่จะบอกให้นะส้นรองเท้าพี่ก๊อฟอะสูงกว่าส้นทิพอีกถอดถอดถอดให้คุณผู้ชมดูเลยเนี่ย
ทำไม ไม่ทำไมอ่ะไม่อารมณ์ขึ้นเรื่องอะไรเนี่ย
ถอดเลยเนี่ย เตี้ยไม่เตี้ยอะไร
อ้าวหลวงพ่อมาพอดีครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยว แน่จริงถอดรองเท้าก่อนคุณผู้ชมทิพย์ใส่ประมาณนิ้วครึ่งก๊อฟใส่สองนิ้วใครเตี้ยกันแน่
เอ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว วัดสะพานเหลือง
สะพานสูงสะพานเหลืองขายข้าวต้มปลา
อ๋อเหรอวัดสะพานสูงอ๋อ
ช่วง เปิดตำนานมู
วัดสะพานสูงเดิมนั้นชื่อว่าวัดสว่างอารมณ์ สร้างในสมัยก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะมาอยู่จำพรรษาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ วัดสว่างอารมณ์นั้นเป็นพระอารามโบราณเก่าแก่ จนไม่อาจจะทราบประวัติความเป็นมาได้อย่างชัดเจน เพราะขาดประวัติจนกระทั่งในสมัยหลวงปู่เอี่ยมนั้นเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้เสด็จมาตรวจคณะสงฆ์ทรงเห็นว่ามีสะพานข้ามฝั่งคลอง จึงทรงพระราชทานนามให้ชื่อว่าวัดสะพานสูงตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมาค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ค่ะ
จ้ะเจริญพร
กราบนมัสการนะคะ พระอาจารย์นพพงศ์ศิลธรรมโมนะคะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ พระอาจารย์ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ที่หนูเข้ามาที่วัดสะพานสูง แล้วหนูแปลกใจมาก
ทำไม อืม
พี่ก๊อฟว่าไหมว่าคนทำป้ายอ่ะเขาทำป้ายทำสระอะตกหรือเปล่าอ่ะวัดสะพานสูงอ่ะเมื่อกี้นี้
อ๋อจะฟ้องเรื่องนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ เอ๊ะหนูเห็นชื่อวัดนะคะทำไมไม่มีสระอะคะ
ทำไมเราขี้ฟ้องอ่ะ
คือเป็นคนที่จะต้องตรวจภาษาไทยตลอดเวลาเจ้าค่ะเราก็เลยเออวัดสะพานสูง
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
เหมือนสระอะมันมันไม่มีเป็นอันนี้เป็นเขาทำสระอะตกหรือเป็นความตั้งใจคะ
คือ คำว่าวัดสะพานสูงเนี่ย <coughs> ปฐมเหตุเนี่ยมาจากสมัยโบราณ
ครับ
สมัยโบราณนั้นเขียนหนังสือเนี่ยเขาจะต้องเป๊ะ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 
อืม
จำได้คำว่าเป็นยังไม่มีไม่แต่คู
อ่า
อ๋อครับ
เห็นไหม
ค่ะ
ครับ
เป็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเออเป็นนู่นที่ก็ว่ากันไปทีนี้ไอ้คำว่าสะพานสูงเนี่ยคือเดิมทีมันมาจากตรงนู้น
อ่า
ครับ
ก็จะใช้มาตลอดพอมาถึงณปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงก็ลดสระลดรูปไป เสียงพ้องลดรูป
อ๋
อ๋อคือเหมือนเหมือนแสดง
ครับ
อ
สมัยก่อนเขาจะไม่ใช้สละจนเกินจำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สะพาน ใช่
อ๋อ
พูดถึงวัดสะพานสูงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัดที่พี่น้องชาวนนทบุรี
จ้ะ
นะฮะยึดถือในจิตใจมายาวนาน
ถูกต้อง
เพราะว่าผมเนี่ยคุณตาคุณยายเมื่อก่อนพักอยู่แถวนี้
อืม อ๋อ
ก็จะได้ยินแต่เด็กเลยวัดสะพานสูงวัดสะพานสูง
จ้ะ
อ่า
ตลอดจริง
จ้ะก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นพระประจำจังหวัดนนทบุรีของเรา
ๆครับ
นะนนทบุรีปทุมธานีแวดล้อมแถวนี้ก็คือหลวงปู่เอี่ยมคนเดียว
อืม ก็คือคนที่รู้จักวัดสะพานสูงเนี่ยก็คือศรัทธาในหลวงปู่เอี่ยม
อืม
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็มีความศรัทธาในตะกรุด
ตะกรุดแล้วก็พระปิตาซึ่งราคาหลักนิ้วขึ้นเป็นสิบล้านแล้ว
โอ้
ดังมาก
ดังมาก
ผมยังไม่รู้ว่าคุณตาผมเอาไว้ตรงไหน
ลองไปถามดู
เอามีเหมือนกัน
ไปหาดูสิ
คนเก่าๆส่วนมากจะมีนะเพราะสมัยก่อนนั้นท่านให้ใครเนี่ย
ใช่
ให้ยากมากตะกรุดท่านทำดอกเนี่ยใช้เวลาสามปี
ดอกหนึ่งสามปีเหรอเจ้าคะ
ใช่สามปี
ทำไมถึงต้องใช้เวลานานขนาดนั้น
ท่านจะเรียกสูตรเรียกนามแล้วก็ดูฤกษ์ดูวันคาถาที่ท่านใช้แต่ละครั้งนี่เรียกคาถามหาธมึน
อืม ครับ
เสกถึงร้อยแปดครั้ง แล้วเขียนอักขระลงไป
อืม
จากเพราะนั้นใช้เวลาสามปีในตะกรุดหนึ่งดอกเพราะนั้นเข้มขลังมาก
ก็ที่ คือขั้นตอนการปลุกเสกอะไรนี่คือแบบเป็นสมัยโบราณจริงๆเลย
ใช่ ใช่
เลยใช้เวลานานนะ
นานมาก
แต่ตะกรุดเนี่ยก็มีหลายที่ความพิเศษนอกจากการใช้เวลานานแล้วตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมมีพุทธานุภาพยังไงคะ
มัน ครอบจักรวาลก็ว่าได้
ครอบจักรวาล
ใช่
เพราะตะกรุดส่วนใหญ่เราจะคุ้นกันค่ะคุณผู้ชมก็คือไว้ป้องกันพยัน
ใช่
อ่
ตราย
เขาบอกจะสู้ข้างหน้าไว้ข้างหน้าถ้าจะหนีก็ไว้ข้างหลัง
า ว้าว
อ่าเป็นอย่างนั้นเวลาสวมหัวก็มีคาถากำกับทุกครั้ง แม้กระทั่งเรื่องกระถางธูป
ครับ
ก็อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ครับ
ผงธูปเนี่ยมาโรยศีรษะ คนมองไม่เห็น
พรางตัว
ก็แล้วแต่จะคิดอะนะคือวัยรุ่นถูกไล่ตีกันมาวิ่งหนีกันมามาถึงหลวงปู่ยกมือไหว้หลวงปู่ปู่ครับผมถูกทำร้าย ช่วยผมทีเอาผงธูปใส่หัว ไอ้คนที่วิ่งตามมามองหาไม่เจอ
อุ้ย
อ๋อ
ทั้งท่านที่ก็อยู่ตรงนั้นเหรอครับ
อยู่ตรงนั้นแหละก็นั่ง
เหมือนพราง
อุ้ย
ตรงนั้นแหละแต่มองหาไม่เจอ
ตัวกระถางธูปข้างหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่จุดที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะพระอาจารย์ขาเป็นอุโบสถที่ปกติไม่ได้เปิดตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องโยมทีนี้ เราจะเปิดเฉพาะตอนเช้าตอนทำวัดสวดมนต์เย็นสองเวลาเท่านั้นเอง
ครับ ทำวัดก็ช่วงตีสี่
ก็คือทำวัดเสร็จก็
ตีสี่ที่แล้วก็ปิดแล้วก็ตอนสวดมนต์เย็นก็สี่โมงครึ่งเคาะระฆังแล้วก็ทำวัดกันเสร็จแล้วก็ปิด
ปิด อ๋อ โอ้ยงั้นต้องขอบพระคุณว่าพระอาจารย์ก็ให้
คือ จ้ะ
อืม
เราได้เข้ามาในอุโบสถนี้ด้วยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่ได้เข้ามาวันนี้
ขอบพระคุณมากครับ ครับ
ปกติเราก็จะไม่เปิดหรอกเคยมีโยมเข้ามาแล้วเขาไปโดนของมาเขาบอกให้ถอนของให้หน่อยพอดีจังหวะมาช่วงนั้นมันช่วงสี่โมงครึ่งพอดี ก็บอกงั้นเดี๋ยวเข้าโบสถ์เลยพระก็สวดมนต์ปกติ ระหว่างที่กรวดน้ำเขาสั่นพับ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  สักพักหนึ่งเป็นไงโยมหายแล้วอาจารย์ ปกติละ
อืม
คือใครเข้ามาในนี้ก็ส่วนมากจะไปหมดเพราะโบสถ์ผมบอกเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
ก็จะไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้า
ถือว่าเป็นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ใช่
ทราบมาว่ารูปของหลวงปู่เอี่ยมนะฮะมีปาฏิหาริย์ในช่วงที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้ด้วยเหรอครับ
จ้ะ ใช่
ครับครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนั้นไฟไหม้กุฏิก็ไหม้ทั้งกุฏิเลยทั้งหมดไหม้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ทั้งกุฏิเลยนะครับ
ใช่เหลือรูปในรูปเดียว
รูปนี้นะฮะที่ตั้งอยู่
ใช่
รูปนี้เลยเหรอคะ
ตรงนี้
ใช่
โอ้
แล้วก็การสักการะพระประธานที่นี่เห็นว่ามีเคล็ดลับด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ คือก็อย่างที่ว่าไงว่าเราจะไม่ให้ใครเข้ามา ใช่ไหมเพราะว่าโบสถ์เป็นของศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ
ทีนี้เมื่อมีคนเขารู้เขาอยากจะว่าลอดโบสถ์ขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง เดิมทีเนี่ยตรงนี้อาสนะนี่มันจะติดกำแพง มันลอดกันไม่ได้แต่หลังมาปรับปรุงใหม่ ใช่ไหมเราเลื่อนออกมาแต่ก็ยังไม่ยังไม่ให้ใครเขาลอดเพราะถ้าเกิดลอดมันไกลมันเดินมันอ้อมก็เลยให้เดินแค่ตรงนั้นแหละ เพื่อความเป็นสิริมงคลคือสิ่งร้ายก็จะกลายเป็นดี ใช่ไหม
ลอดใต้พระประธาน
อ๋อ
ใช่เนี่ยเดินเดินได้เดี๋ยวเขาโยมเข้าไปเดินก็ได้เนี่ยเดินไปแล้ว
เหรอเจ้าคะ
ก็คือเดินเดินจากซ้ายไปขวาขวากลับมาซ้าย
เดินมาตามเรา ใช่ ใช่แล้วก็อธิษฐานเอาขณะที่เดินอธิษฐานจิตเอาว่าสิ่งไหนที่ไม่ดีให้ไปให้หมดสิ่งที่ดีเข้ามานะให้การงานเจริญรุ่งเรืองขึ้นอะไรพวกนี้
ค่ะ
สิ่งพวกนั้นไป
เออมีบทสวดหรือคำอธิษฐานด้วยไหมคะ
ลองต้องนึกในสิ่งที่ดีเข้าไว้
ตั้งจิตไว้เลย
ใช่
นับเป็นเกียรติกับพิธีกรทั้งสองของรายการคุยยกบ้านมูยกสยามที่ได้เดินทักษิณาวัตรลอดใต้แท่นพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลและขจัดสิ่งไม่ดีให้หลุดพ้นไปค่ะ
มาถึงจุดนี้ยังไงก็ต้องมา
ก็ปิดทองหลวงปู่ส่วนมากคนที่มาก็จะขอเรื่องสุขภาพนะ
เรื่องหน้าที่การงานได้ไหมครับ
หน้าที่การงานสำคัญที่สุดเลย
ช่วง มูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม น้องใหม่มะม่วงอบแห้งไทยทิป mini size ต้องมีไว้ติดกระเป๋า สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอดไทยทิปช็อป
พี่กอฟหาเพื่อเป็นการยืนยันว่าอุโบสถไม่ได้เปิดตลอดเราถ่ายเสร็จประตูปิดแล้ว
อืม เออนี่
คือจริงๆปิดแล้วค่ะก็คือเป็นจุดที่ปกติไว้ให้แค่พระสงฆ์ท่านทำสังฆกรรม
ถ้าไม่บอกนะเออจริง
อืม
ใช่
จริงๆ
อืมอืมอืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปค่ะพระอาจารย์ค่ะมาถึงจุดนี้ยังไงก็ต้องมา
ก็ปิดทองหลวงปู่ จุดธูปตรงนู้นแล้วก็มาปิดทองตรงนี้
อืม อ่า
นะ ตอนนั้นเองจ้ะไม่มีอะไรก็ส่วนมากส่วนมากคนที่มาก็จะขอเรื่องสุขภาพ
ครับ
อืม
เป็นประการสำคัญเลยแล้วก็เรื่องโชคโชคลาภอะไรพวกนี้นะ
เรื่องหน้าที่การงานได้ไหมครับ
หน้าที่การงานสำคัญที่สุดเลย
ต้องต้องมีอะไรมากราบไหว้ไหมฮะ
ก็จะเป็นดอกไม้เจ็ดสี
ทำไมต้องดอกไม้เจ็ดสี
เป็นเป็นกระทงเนี่ยเพราะโบราณเนี่ยเขาทำเป็นคือสมัยโบราณต้องเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรนอกจากดอกไม้
อืมค่ะ
ใช่ไหมพวกไข่ต้มหัวหมุนไม่มีหรอก
อ๋อ
อ๋อ
มันมีแต่ดอกไม้พวงมาลัย ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เองมีคนมาถวายพวงมาลัยหนึ่งหมื่นพวง
อู้ ตกใจ
มามามาครั้งที่สองแล้วก็สามารถ
ผมอยากทราบเลยฮะจะได้ขอถูกเรื่อง
<coughs>
เออ
กว่า
ดูแล้วเหมือนที่วัดจะค่อนข้างยึดเอาตามขนบธรรมเนียมอะไรต่างๆแต่โบราณที่มาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ เพราะส่วนมากคนแถวนี้ก็คนที่มีวัตถุมงคลหลวงปู่นี้ <coughs> คนรุ่นนั้นทั้งนั้นเลยมาณปัจจุบันนี้แทบจะหากันไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
แล้วคนที่มาวัดก็คือคนพื้นที่ที่นี่ถ้าส่วนมากเลย
ค่ะ
โอ
แต่ตอนหลังเมื่อมีการหมู่บ้านสร้างขึ้นมาคนเริ่มขึ้นเยอะขึ้นก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาไปเ
้
เออ
ท่านั้นเองจ้ะ
ขนาดว่าเราไม่ได้เกิดทันในยุคหลวงปู่จริงๆแต่หนูแค่เห็นองค์หลวงปู่ที่เป็นองค์จำลองค่ะหนูยังรู้สึกเลยว่าท่านเมตตาและท่านมีชีวิตอะค่ะพระอาจารย์
จ้ะ จ้ะ หลวงปู่องค์นี้เดิมทีท่านอยู่บนศาลาการประเรียน
ครับ
ใส่ตู้ไว้
อืม
คนมอญเขาเรียกว่าสมเด็จในตู้ พอหลังจากที่มีการบูรณะครั้งที่สอง ก็คือหลวงปู่ขินท่านบูรณะ
ครับ
ครั้งแรกที่มันมันจะมีแค่อุโบสถแค่สามห้องขยายเป็นหน้าห้องเพิ่มหน้ามาขึ้นมาเดิมที่เป็นขนาดนั้น ขนาดที่พระวิหาร
อ๋อครับ
พอสร้างเสร็จปั้นปู่ไปที่นี่สร้างมาปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบตั้งแต่นั้นมา
อืมแล้วเห็นเขียนไว้ว่าห้ามปิดทองที่ดวงตา
ใช่
ทำไมถึงต้องห้ามปิดทองที่ดวงตาคะ
พระบอกว่าเองก็ห้ามปิด จะให้ท่านช่วยเนี่ย ไปปิดตาท่านท่านจะมองเห็นไหม
อ๋อ
เราคิดในมุมกลับเราก็แล้วกันใครเอาอะไรมาเขี่ยตาเรายังรำคาญตาแล้วไปปิดตาท่านน่ะ
ค่ะ เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
คือคือซึ่งมันไม่ไม่ไม่โดยจิตวิทยามันก็ไม่ใช่อยู่แล้วแต่คนไปบอก
ครับครับ
เออ
ไปปิดตาท่าน ต้องให้เด็กมาคอยเขี่ยออกเรื่อยเลย
โอ้
<laughs> ตอนนั้นเองไม่มีอะไร
และที่ ค่ะที่เขียนว่าห้ามลอกทองแสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนมาลอกทองหลวงปู่เหรอเจ้าคะ
จ้ะ โอ้ยเยอะมากสมัยก่อนนี่หนาเตอะเลยนะ แล้วก็แอบไปลอกทองไปทำผงพระกัน
อ๋อ อ๋อ
ไปทำวัตถุมงคลกันใช่แล้วก็ผงธูปจากการที่คนเข้ามาจุดไหว้นี่แหละหลวงปู่
ไปพลีมวลสารน่ะเหรอฮะ
ค่ะ
บนบานศาลกล่าวหลวงปู่แล้วก็ประสบผลสำเร็จกัน
ครับ
ใช่ไหมก็มีพวกคนที่ทำพระแม้กระทั่งที่วัดเราก็ทำเองเหมือนกันเวลาทำตะกรุด ก็ลงรักก่อนแล้วก็ผงธูปในโพยแล้วก็ทาตะกรุดทำ
โอ้ผงธูปนี่ครับ
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งธูปอย่างเดียวเนี่ยนะคือคนเข้ามาแถวเนี้ยเขาบอกว่าหลวงปู่ตะกรุดหลวงปู่องค์ดอกนั้นเป็นล้านอยากจะได้ตะกรุดจะทำยังไงดีเขาก็จุดธูปแล้วเขาก็บนบานศาลกล่าวบอกหลวงปู่กำไมตีนตะกรุดละแค่ หัวท้ายไหม้เรียบร้อยกลายเป็นตะกรุดหนึ่งดอกเขาเรียกตะกรุดดอกธูปตะกรุดก้านธูป
อ๋อ
เหรอฮะอุ้ย
ใช่
อ๋อ
โอ้แต่
ตะกรุด
คือคนที่
ผงธูป
ก้านธูป
เขามีความศรัทธาเนาะพี่ก๊อฟมันเหมือนกับว่า
ใช่ มันได้หมดเลย
เออทุกอย่างอะกลายเป็นสิ่งที่เป็นกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้เลย
คือ ใช่ ท่านถึงบอกไงว่าถ้ามีสุขทุกข์ใดให้เอ่ยชื่อเรา
อ่า
ครับ
ประโยคนี้เลยของหลวงปู่
คือเป็นประโยคนี้เลย
หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามเป็นพระอุปัชฌาย์มีปฏิปทาหนักในกรรมฐานมักน้อยสันโดษสิทธิขาดชำนาญในทางอิทธิเวชก่อนท่านจะมรณภาพนั้นท่านได้กล่าววาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่ามีเหตุสุขทุกใดให้เอ่ยชื่อเราเป็นอมตะวาจาจวบจนทุกวันนี้ค่ะ
พี่กอบว่าไหมว่าจริงๆแล้วอะปกติที่อื่นอะ ผงที่ธูปอะมันต้องขึ้นมาใช่ไหม
ผง จะเยอะ เออ
เนี่ยที่เนี่ยคือลงไปครึ่ง
แทบจะอยู่ก้นอยู่แล้ว
แสดงว่าเขาคงตักกลับบ้านกัน
ใช่ก็มาขอกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เห็นนะน่าจะมีแบบประเภทที่แบบเหมือนจุดธูปแล้วเป็นตัวเลขด้วยอะ แล้วที่ชอบมากเลยพี่กอฟค่ะ
อืม
กระทงดอกไม้เจ็ดสีอะดอกไม้มีเจ็ดสีจริงๆนะหนึ่งเหลืองสองขาวสามส้มสี่ชมพู
เออ
ห้าฟ้าหกก็คือเขียวเจ็ดก็คือแดง
ออกแดงๆอ่ะ
ทั้งองค์พระประธานแล้วก็พระพุทธรูปองค์อื่นๆในวิหารแห่งนี้เก่าแก่มากๆใช่ไหมคะ
อือฮึ เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ก็จะมาสวดมนต์คาถามาไหว้พระแล้วก็มาดึงช้างนี่แหละ
อ่า
ถ้าสำเร็จครั้งแรกขอให้ยกขึ้นขอยกอีกครั้งหนึ่งถ้าสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
สนับสนุนโดย ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power เอส ซี บี Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ไทยทิปจัดโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สำหรับคนรักยูสุตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ รับรู้ได้เลยว่าทั้งองค์พระประธานแล้วก็พระพุทธรูปองค์อื่นๆในวิหารแห่งนี้เก่าแก่มากๆใช่ไหมคะ
อือฮึ เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์
ครับ
นะถ้าพูดถึงมันก็ประมาณยุคตอนปลายแล้วมั้ง รัตนโกสินทร์นะไล่ลงมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็โอ้ยสองร้อยสามร้อยกว่าปี
ครับ
อยู่สังเกตว่าถ้าดูทางพุทธลักษณะค่ะพระขนมหรือว่าคิ้วของท่านจะมีลักษณะที่จะค่อนข้างแตกต่างจากพระพุทธรูปทั่วไป
ทำลำบาก ใช่ ใช่ คือถ้าเรามามองดูแล้วว่าพระยุรัตนะ กับพระยุสุโขทัย จะต่างกัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็พระยุเชียงแสนก็จะต่างกันคือลักษณะการปั้นเนี่ยจะปั้นไปตามพฤติกรรมของคนสมัยนั้น
อ่า
ครับตามยุคสมัยด้วยนะครับครับ
ใช่อย่างอู่ทองหน้าบึ้งเพราะสงครามเยอะ
อืม
อืม
สุโขทัยทุกอย่างรับเรื่นหมดแล้วเริ่มมีความสุข
อืม
หน้ายิ้มเห็นไหมทีนี้อย่างของเราเหมือนกันแล้วก็เห็นไหมหน้าจะยิ้มหน้าเริ่มสบายๆไม่เครียดคือตามวัฒนธรรมและตามความเป็นอยู่ของประชาชนตรงนั้น
ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถจะสวดพระคาถาโสรสมงคลได้อีกเหมือนกัน
ได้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 
เวลาคนเข้ามาในวิหารแห่งนี้ค่ะเขาเขามีความศรัทธาในเรื่องไหนยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ก็จะมาสวดมนต์คาถามาไหว้พระแล้วก็มาดึงช้างนี่แหละมาขอช้าง
อ่า ยกช้าง
ทีนี้พระจะบอกนิดนึงคือการขอเนี่ยนะทุกคนขอได้หมด
ครับ
แต่ถ้าขอแล้วไม่ทำก็เหมือนกับไม่ได้ขอ
อ๋อ
ใช่ไหมคือเราขอท่านให้ท่านช่วยแล้วเราไปนอนอยู่บ้าน
ค่ะ เออ
มันจะได้ไหม
อ่าครับครับแล้วการเสี่ยงทายช้างเนี่ยนะครับ
อันนี้มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ในการยกเนี่ยเขาบอกว่ายกครั้งแรก ให้ขึ้น ถือว่าได้
อืม
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้พระก็ไม่ทราบตอนอ่านนะดูเพราะเขาก็มายกกันอยู่เหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่การอธิษฐานจิต
ใช่ไหมแล้วแต่การอธิษฐานนะสำเร็จไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเออ
ครั้งแรกยกตัวอย่างเช่นถ้าสำเร็จครั้งแรกขอให้ยกขึ้น
เอออะไรประมาณนั้น
ขอยกอีกครั้งหนึ่งถ้าสำเร็จขอให้ยกไม่ขึ้น
อ่
อ่า
อะไรประมาณอย่างนี้นะ
า
ค่ะ
ครับ
เข้ามาในพระวิหารมีให้เสี่ยงทายแบบนี้ไหนเลยพี่กอล์ฟของเราจะพลาดต้องขออธิษฐานจิตยกช้างเสี่ยงทายกันก่อนค่ะคุณผู้ชมที่ได้มาจะมาลองยกช้างเสี่ยงทายแบบพี่กอล์ฟก็ได้นะคะ
ช่วงมู all day
มูออเดจุดที่หนึ่งมีโอกาสต้องมากราบขอพรในพระอุโบสถและเดินลอดใต้แท่นพระประธานสามรอบเพื่อความเป็นสิริมงคลขจัดสิ่งไม่ดีและขอให้กิจการงานอาชีพนั้นดีขึ้นนะคะแต่พระอุโบสถนั้นจะเปิดเพียงแค่สองเวลาค่ะก็คือทำวัดเช้าตอนตีสี่และทำวัดเย็นตอนสี่โมงครึ่งค่ะหากคุณผู้ชมมาตรงช่วงเวลาดังกล่าวอย่าลืมเข้ามากราบสักการะขอพรพระประธานกันนะคะ และจุดต่อมากราบสักการะขอพรถวายกระทงดอกไม้เจ็ดสีปิดทองรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมหน้าพระอุโบสถค่ะเชื่อว่าขอเรื่องสุขภาพก็ได้ขออาชีพการงานก็ดีหรือแม้แต่เรื่องของโชคลาภก็มาขอกันอย่างมากมายเลยละค่ะ จุดมูจุดที่สามพระวิหารร้อยปีกราบสักการะพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าขอได้ทุกเรื่องหรือจะมาขออธิษฐานจิตยกช้างเสี่ยงทายโดยนั่งคุกเข่าชิดตัวช้างจิตใจมั่นคงระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ชายให้ยกด้วยนิ้วก้อยส่วนผู้หญิงนั้นให้ยกด้วยนิ้วนางค่ะยกครั้งที่หนึ่งถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างขึ้นยกครั้งที่สองถ้าประสบความสำเร็จขอให้ยกช้างนี้ไม่ขึ้นนะคะถ้าเป็นไปตามนี้แสดงว่าเรื่องที่ต้องการทราบนั้นจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องกราบฮะ
จ้ะ
ขอบพระคุณมากๆครับพระอาจารย์ครับที่ชี้นำนะฮะหลักคำสอนให้กับรายการของเรานะครับ
อ่า
จ้ะอ่ะเจริญพรเจริญพรสาธุสาธุ
อ่าวันนี้เวลาหมดแล้ว
อืม อ้าวแล้วยังมีจุดอื่นที่ยังไม่ได้ไปอีกหรือเปล่าพี่ก๊อฟ
มีแต่ว่าพี่ไม่ให้ทิปไป
ทำไมอ่ะ
พี่อยากจะขัดใจทิปบ้าง
<laughs> พี่ก๊อฟจริงๆพี่ก๊อฟขัดใจที่มาตลอดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออนี่จะขัดใจจนถึงแบบจบรายการเลยใช่ไหมขัดใจทิพย์ไม่ว่าแต่พี่ก๊อฟอย่าขัดใจคุณผู้ชม
เอาแน่นอนสิเออเออนะฮะสัปดาห์หน้านะครับเราจะมีการ
อืม <laughs>
เขาเรียกว่าแหมจะบอกว่า พาไป
อย่าเอาอย่าอย่าช้าอย่าช้าพูดไปเลยโชคลาภเลขอะไรที่เราได้ประจำอ่ะแบ่งปันคุณผู้ชมบ้าง
คุณไม่เคยไว้หน้าผมเลยพอคุยเรื่องเนี้ย
ไม่เพราะว่าคุณเป็นคนที่ถูกหวยตลอดแล้วเวลาคุณพาคุณผู้ชมไปมูไปไหว้ตามที่ต่างๆคุณต้องแบ่งปันคุณผู้ชมบ้างนะ
เอาสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
อ่าสัปดาห์หน้า
เลขเด็ดมาแน่
แหม จริงหรือเปล่าเอองั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้ารอชมกันนะคะแต่แน่นอนว่าพาคุณผู้ชมนะคะมาคุยยกบ้านมูยกสยามแบบนี้ได้ก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะคะ
เออ ขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สัปดาห์หน้านะ
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ชัวร์เกี่ยวก้อยสัญญา
อย่างน้อยต้องมีสามตัวอ่ะ
แล้วจะคอยดูคุณผู้ชม คุณผู้ชมเตรียมจดนะคือจดไว้ว่าถ้าออกจะยังไงถ้าไม่ออกจะทำยังไงคุณผู้ชมจดเลย
อ่า ขออย่างเดียวแหละถ้าหากว่าสำเร็จก็มาทำบุญที่วัดกันเยอะๆ
เอออ่ะงั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยยกบ้านมูยกสยามนะคะ
เออ ครับ
วันอาทิตย์บ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ นะคะกลับมาพบกับ
เบญจพล
และชนรัศมีได้ค่ะกับรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
คุยยกบ้านมูยกสยามวันนี้ลาไปก่อนละฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทัน สามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ที่ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
การขอเนี่ยนะทุกคนขอได้หมด แต่ถ้าขอแล้วไม่ทำก็เหมือนกับไม่ได้ขอ
ตรงนี้เราอยู่บริเวณพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ
ใช่จ้ะ แล้วก็ทำเป็นพระปิดตานะเพื่อจะแจกเป็นของชำร่วยกับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระเจดีย์
ค่ะ โอ้ที่ หลายคนตามหากันนี่คือมาจากเนี่ยที่ทำเป็นเหมือนพระแจกเนี่ยนะ
ใช่อันนี้แหละจ้ะ มาจากอันเนี้ย เป็นของแจกสมัยก่อน้
โอ
เนี่ยของเก่าเก็บทั้งนั้นเลยซึ่งอยู่ข้างบนที่อดีตเจ้าวาดท่านชอบ
เป็น เป็นของที่อยู่ในวัดนี้มาตั้งแต่ต้นเหรอคะ
ใช่จ้ะตั้งแต่ต้นเลยอันนี้จะเป็นไม้ครู
คือยังไงคะพระอาจารย์
คือเวลาเขา ปราบผี
อ๋อ
อ๋ออุ้ยเหรอฮะ
จ้ะ
ต้นตะเคียนคู่
จ้ะตัวที่ก็เล่ากันมาก็คนเขาพายเรือสัญจรไปมาเมื่อก่อนไม่มีรถเราก็จะโดนผีหลอกทุกวัน จนมาถึงณปัจจุบันก็ยังมีคนมาเห็นเหมือนกัน
คือเห็นเป็นยังไงคะพระอาจารย์
ก็คือผู้หญิงเดินเข้าต้นไม้หายไปเลย
โอ้
Amarin Tiwi.